สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เดินมาทางมาถึง EP ที่ 6 นะครับ กับ Super Clearance Sale ลดทุกคัน ตั้งแต่ EP 1 ยัน EP ที่ 7 25,000 บาทลดเลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรต่อรองเลย แถมบริการขัดเคลือบแก้ว แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แถม GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก ไม่รู้จะแถมอะไรอีกแล้วครับ แต่ถ้าคิดได้อยากได้มาแล้วมาขอให้ได้ให้ เราเป็นคนญี่ปุ่นครับ เราต้องให้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคุณตากล้อง
ครับ
ไม่เสือกปฏิเสธเขาเลยเหรอ <laughs> มันจะกลายเป็นขาดทุนแล้วนะ <laughs> โอเค คันแรกก่อนเลย คันนี้บอกก่อนหายาก แต่ถ้าได้ใช้ชอบใจแน่นอน กับ Lexus ตัว ES 300 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 97 ไมล์แท้ๆเคยบอกกันแล้วว่า รถไมล์น้อยก็ขายแบบไมล์น้อยๆ รถไมล์เยอะๆ มาแบบเยอะๆ ก็ขายแบบไมล์เยอะๆ เหมือนกัน ไม่กรอไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากไปทะเลาะกับสคบหรือกับลูกค้านะครับ ตัวนี้ไมล์300,000 กว่าโล ปี 97 300,000 กว่าโลคุณตากล้องมาเยอะไหม
น้อยนะ
เพราะคุณตากล้องคำนวณเป็นแล้วนี่ถูกไหมใช่
ใช่
ตัวนี้ป้ายแดงสมัยก่อน2.6 ล้านแต่เจ้าของเขาแจ้งมาว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป ซึ่งเขาซื้อมาตอนนั้น 2.99 ล้านได้ง่ายๆแต่ 3 ล้านอ่ะคุณตากล้อง อยากรู้ไหมราคาเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวเท่าไหร่พี่
ให้ถ่ายลองถ่ายดูดิ
อ่า500,000
รถกี่ปีวะ 24 ปี รถ 24 ปี
500,000
เกือบถูกวะ
400,000ใช่ไหม
167,000
เฮ้ยเฮ้ยเยอะ
ไอ้ 169,000
<laughs>
<laughs> Lexus เนี่ยจริงๆแล้วถ้าคนที่รู้อยู่แล้วผมก็ไม่ต้องอธิบายแต่ว่าผมจะขออนุญาตอธิบายนิดนึงแล้วกัน Lexus เนี่ยมันคือ Toyota ที่เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ คือเขาจะเน้นในความหรูหราในเรื่องของความปลอดภัย คือเน้นทุกอย่างจริงๆ ซึ่งเขาเรียกว่ามันอาจจะบวก step จาก Toyota ด้วยโดยทั่วไปเนี่ยอีกนิดนึง แต่แบรนด์เขามันเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเหมือนกับแบรนด์รถหรู ซึ่งรถญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยมันจะมีอย่างเช่นของ Mazda เนี่ยก็คือ Infiniti นะครับ Nissan ก็ Infiniti Honda ก็จะเป็น Acura เนี่ยที่ไปใช้อยู่อเมริกานะครับ เป็นแบรนด์ของอเมริกา แบรนด์ญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นในอเมริกา ตัวนี้อย่างที่บอก ปี 97 จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะจ๊ะ เน้นซื้อสด
ซื้อสดอย่างเดียว
บอกก่อนแต่รถ
ลดได้ไหมพี่
ก็ลด 25,000 ไง
อืม
ไม่รู้ว่าคุยกับเขาไปแล้วเจ้าของบอกไปแล้วกูจะลด
<laughs>
นี่ เป็นตัวแรกๆนะที่มีโช้คเห็นไหมเปิดมาเนี่ยไม่ต้องใช้เนี่ยเครื่อง V6 3000 ใจแจ้งก่อนตัวนี้ติดแก๊สมานะ เนี่ยตัวแก๊สอยู่นี่ ตัวนี้ติดแก๊สมา LPG พ่อกล้าพูดเลย 3,000 6 สูบ V6 ไม่ติดแก๊ส มีเหนื่อย
ทำไมพี่
เมื่อกี้น้ำมันดิพี่ <laughs> ลองพี่ขับจากที่เนี่ยตรงนี้ที่เราตั้งอยู่เนี่ยคือตรงตลาดรถ AP อยู่แถวๆถนนศรีนครินทร์ใกล้ซอยศรีนครินทร์30เนี่ย สมมติคุณตากล้องเนี่ยขับจากตรงเนี้ย ไปชลบุรี เอาตอนนี้อาจจะเจอรถติดหน่อยใช่ไหมออกนอกเมืองไม่เท่าไหร่เพราะรถถ้ารถใหญ่เนี่ยได้ เรียก ได้จังหวะของเขาอ่ะมันจะปิวตามลมมันจะไม่กินน้ำมันเยอะแต่ถ้าอยู่ในเมืองมีร้องอ่ะรถติดๆเนี่ยร้องเลยเอาง่ายๆแค่จากตรงเนี้ยไปเดอะมอลล์บางกะปิก็กระอักเลือดอ่ะ ดังนั้นคันนี้ก็ติดแก๊ส แต่แจ้งก่อนนะครับแก๊สตัวนี้เป็นแก๊ส LPG ฉะนั้นในเรื่องของค่าความเสื่อมมันน้อยมาก อยู่ที่ประมาณ 15% อัตราเร่งก็จะลงเหลืออยู่ประมาณ 15% ลดลงไป 15% แต่ความคงทนรถ Toyota เครื่องอึดมากบอกก่อนอึดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในว่า มีอะไรดีบ้างไปปะ นี่ดูรีโมทเขาสิเนี่ยยุค 97เขาเรียกว่าเหมือนกับรถยุค 90 นึกออกใช่ไหมครับคุณตากล้อง
ครับ
เขามีปุ่มนี่มี panic ให้มีล็อก unlock แล้วก็มีเปิดฝากระโปรงเนี่ยยุคแรกๆรถปี 97 พวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กให้ฝั่งนี้ก็มีแอร์แบ็กให้แจ้งก่อนเพราะรถหรู แต่มี cruise control ด้วย นี่ ถ้าเห็น cruise control แบบนี้มันจะนึกถึงพวก Toyota Fortuner อันนี้ยุคนั้นเลย นะครับ ไฟมีแบบออโต้ให้ด้วย นะครับวิทยุนี่ รุ่นดั้งเดิม ทันไหมเนี่ยคุณตากล้องทันไหมรุ่นคาสเซ็ต
เทป่ะพี่
รุ่นคาสเซ็ต <laughs> นี่แหละคาสเซ็ตเนี่ย90 ของแท้นะครับแอร์เป็นดิจิตอลให้ด้วย เกียร์ออโต้ ตัวนี้นะครับเป็นในเรื่องของ Overdrive ให้ก็คือ PRND 2L แล้วก็ Overdrive ให้ก็คือมี 4 เกียร์ จุดเด่นของเขาเนี่ยสมัยนั้นก็คือในเรื่องกระจกไร้ขอบเนี่ยคุณตากล้องสังเกตไหมเนี่ยคุณตากล้องดูไหมเนี่ยกระจกไม่มีขอบเห็นไหม ซึ่งมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็เบาะหนังปรับไฟฟ้าให้เบาะหนังอันนี้แจ้ง
คู่หน้าด้วยนะพี่
ฮะ
คู่หน้าด้วย
ใช่แล้วมันน่านั่งมากผมบอกเลยอันนี้ยอมรับตรงๆว่าไปหุ้มมาใหม่ นะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเบาะมาเนี่ยหุ้มมาใหม่ครับหุ้มแบบนี้เลย เอามาเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะครับก็คือขับไปใช้งานได้เลยแล้วก็นี่ตรงนี้ปุ่มแก๊สอยู่นี่นะแจ้งก่อนนะเนี่ยแก๊สอยู่นี่ตัวเตือนแก๊สอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวปรับพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับเนี่ย ยืดได้หดได้ ใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนใช่ ปรับตรงนี้เลยแหละเพราะว่าอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้เปลี่ยนแบตใช้ได้เลย ราคา เอาให้ตกใจเล่นๆอีกได้ป่ะคุณตากล้อง
เท่าไหร่พี่
<laughs> ป้ายแดง3 ล้าน ป้ายแดง3 ล้าน <laughs> ตอนนี้ขายรถ24 ปีขายเลย169,000เฮ้ยเดี๋ยวพูดอย่างนั้นอย่างงู้นเลย ก็แถมให้นะขัดเคลือบแก้วก็เอาให้ อย่าหาว่าอุ้ย169,000เฮ้ยแถมให้อย่าคิดอะไรเยอะ แถมให้เลย เพื่อลูกค้า นะครับสีขาวหายากนะบอกก่อนเลยตัวนี้ ถ้าหาว่าความสวยตัวนี้สวยจริงนะครับเป็นรถใช้งานจริงด้วยเป็นรถของเจ้าของเขาฝากขายก็คือเจ้าของบริษัทนี่แหละนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูรถเล็กกันบ้างไป นี่ขาวใช่ไหมอันนี้ดำ มี3สีเลยขาวดำเทา
มาเป็นโทนเลย
<laughs> เป็นโทษ โอเค เดี๋ยวนะ1 2 3โอเค1 2 3มีชักมือแล้ว ตัวนี้เป็น CSGL ตัว GL มันเป็นตัวเริ่มต้น GL GLX และก็ GLX M นะครับสำหรับ CS ตัวนี้เป็น GL ปี 18.19 ป้ายแดงอยู่559 ขายอยู่339จัดไฟแนนซ์ได้ 340,000 ตัวนี้จัดเปี้ยเลยบอกก่อนเลยเปี้ยเลย นะครับไม่อยู่หมื่นกว่าโลหรือ 20,000 โลเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูซิว่าสวยไหม นี่ไงอย่างงามเลย แจ้งก่อนนะครับว่าปี 18.19 คันไหน รุ่นปีคศผลิตเท่าไหร่จดเท่าไหร่ถ้าไม่ต่างกันก็จะบอกปีเดียวแต่ถ้าต่างบอกหมดผมไม่กัก สวยไหม
สวยครับพี่
โอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน GL กุญแจอย่างนี้นะแจ้งก่อนนะถ้าเป็น GLA ก็จะเป็น push start ละโอเค เราก็มาดูไมล์เท่าไหร่ 19,000 โล นะจ๊ะ บอกก่อน แอร์เป็นหมุนมือทั่วไปวิทยุ CD นะครับ USB แล้วก็ AUX อยู่ตรงนี้นะครับเบาๆถนอมมันหน่อย มันยิ่งอ่อนแออยู่ โอเค ที่วางของตรงนี้แล้วก็มี US Power Outlet ให้นะครับเกียร์ออโต้ทั่วไป นี่เลยพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ นะครับฝั่งนี้ก็มีให้ นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า ถ้าเป็น GLX ก็จะเป็นไอเนี่ยเป็น แอร์ดิจิตอลให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น GL ยังไม่มีแอร์หลังแน่นอนความใหม่ ไอ้พวกเนี้ย จริงๆอ่ะ ถามว่าดีไหมดีนะเนี่ยดูดิ เห็นไหมยังไม่แกะออกเลย นี่มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะเนี่ย ถามว่าลูกค้าใช้รักษาเหมือนกันเนี่ยยอมรับตรงๆเลยเนี่ย บาร์โค้ดยังมีอยู่เลยเช็คได้ด้วยนะเนี่ย รถสวยๆครับ ดอกเบี้ยตัวนี้จะไฟแนนซ์ได้แล้วนะ ไม่ใช่เหมือนไอ้ขาวนะ น้องขาวเราไม่ได้นะ อันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดละ 0% นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade อย่างที่บอกครับ 2.99 ผ่อน 4 ปี ไอ้ 2.79 ผ่อน 4 ปี 2.99 ผ่อน 5 ปี 3.89 ผ่อน 6 ปี 3.99 ผ่อน 7 ปี แต่ขอเป็น case by case รถอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ ดอกเบี้ยพวกนี้แต่เรื่องลดราคาไม่ต้องรู้ไม่ต้องสนใจเครดิตลูกค้าครับ แค่พี่มาพี่อยากได้ลดได้ลดให้เลยครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูน้องเทาเราบ้างดีกว่าไหมคุณตากล้อง
ครับ
โอเคมาต่อมา เดี๋ยวนะเรามีรถใหญ่รถเล็กแล้วก็รถฮัชแบ็กขนาดเล็ก ตัวนี้เป็น GLX นะครับ Suzuki Swift GLX แจ้งก่อนว่าตัวนี้ปี 18 แท้ๆไม่อยู่ที่ไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวไปดูในข้างในดีกว่า ตกใจ ป้ายแดงอยู่ 609,000 ขายอยู่ 459 จัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงยอดเต็ม เหมือนเขาเรียกอะไรสักอย่างนะคุณตากล้องเนาะ สวยเปล่าบอกแล้วว่ารถที่นี่ใหม่วันนี้ก็ป้ายแดงแล้ว ไปดูข้างในดีกว่าค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกครับ ถ้าใน Suzuki เนี่ยเป็น Swift เป็น GLX ปุ๊บ เป็นกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็เป็น push start ให้แล้วนะครับ ในเรื่องของไอตัวจอเนี่ย ตัวนี้ยังไม่มีจอนะ เป็นวิทยุ CD เฉยๆ แล้วก็มี USB กับ AUX ให้นะครับ ตัวนี้แจ้งก่อนว่าเป็น Air Digital ให้ ส่วนในเรื่องของเกียร์ก็เป็นออโต้ แล้วก็มีตัวในเรื่องของชิปให้นะครับ เป็น Overdrive ให้ พวงมาลัยจุดเด่นเขาอยู่ที่พวงมาลัยตัวนี้เป็น D shape แต่ยังไม่เป็นลายไม้นะครับ มีในเรื่องของ Cruise Control ให้ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในเรื่องควบคุมเสียงโทรออกรับสายแล้วก็บลูทูธ อันนี้เป็นจอเดิมของเขาจะเป็นบลูทูธให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ Air Digital เบาะผ้าแต่มีนี่เลย รถเล็กแต่มี Airbag เว้ย เน้นความปลอดภัย
ตรงไหนพี่
นี่ไง
แล้วมันจะเด้งมาตรงไหน
SRS Airbag มันอย่างถ้าเป็นของรถเก่าๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวแท่งอัดระเบิด พวกนี้มันจะมีดีดขึ้นมาได้เลย มันเหมือนจะเป็นมันอย่างเงี้ยเวลาสมมติถ้าเราโดนชนด้านข้างใช่ไหมครับ พวกนี้มันจะดีดออกมาตรงนี้ให้เรา
อืม
เหมือนกับแอร์แบ็กพวกนี้เวลามันตัวนี้มันจะออกมานึกออกปะ
ครับ
มันก็จะออกมาแบบนี้เลย ส่วนอันเนี้ยมันก็จะดีดตรงนี้ขึ้นมา แล้วเป็นถุงลมใหญ่ๆเพื่อป้องกันไม่ให้เราเขาเรียกอะไร อัดกับพวงมาลัย หรือกระจกตรงนี้นึกออกใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ก็ยังเข้าดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดเหลือ 0% นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade อย่าลืมนะครับ อยากให้กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับ แล้วก็ รับรู้โปรโมชั่นด้วย บอกกันทุกคลิปครับ อย่าลืมครับ อยากได้รถ ก็มาซื้อรับส่วนลดไป ไม่ได้อยากได้รถ แต่มีเพื่อนอยากได้รถ เอาส่วนลดมาเป็นค่าแนะนำเดี๋ยวจัดให้นะครับ เพื่อรับของแถมไป ตัวลูกคุณเขาเรียกว่าค่าแนะนำก็รับไปนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe หรือ กดติดตามที่ช่อง YouTube และ Facebook เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และก็ รับรู้โปรโมชั่นอะไรใหม่ๆนะครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกับ EP สุดท้าย นะครับผม EP ที่ 7 เจอกันครับ